สวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามื้อนี้ก็พอกับผมคือเก่าคำนะโจในช่องโจพรานอุดรมื้อนี้นี่มีโอกาสนะออกมาแก้มือไม้นี่นะก็มาดูกันเลยว่าจะมีผลงานบ่ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะมากโอ้โหเดินลงไปบ่ได้เลยนะเพราะว่า น้ำมันแบบแบบกำลังขึ้นนะประมาณท่วมหลังตีนหน่อยๆนะก็จะลองเดินไปดูนะมื้อนี้จะมาแก้มือ บ่คิดบ่ฝันเลยว่าน้ำจะขึ้นไปในห้องแต่งของแล้วก็ลุยกันเลยกับไม้นี้นะครับไม้ประตูน้ำที่แบบว่าคลิปต่อมาที่มันเดือดเดือดนะไปเดี๋ยวลุยกันเลยแจ๋วไปครับผมหลังจากที่เราได้เตรียมอุปกรณ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไปเดี๋ยวลุยกันเลยนี่ผมจะใส่เป็นแรมสถานคล้องนะแต่ว่าเขาต้องเดินลงไปหันไป ลุย let's go ผมจะไม่รอช้ากับเรื่องแบบนี้ เพราะว่ามันสวยแล้ว มันจะไปทำงานบ่ทันนะแต่ว่าตรงมัน แบบ โอ้โหเย็ดเป็ดเอ้ยมันยังวะ นี่มันทางอะไรวะเนี่ย โลกมากนะครับเพราะว่าฝนตกวันนี้นะฝนตกแห้งมาก แล้วก็น้ำหมอกแบบ เต็มคาราเบลเลยอะ อาจจะทำให้ทุกคนหำเปียกได้ เราต้องแบบ เอาขาสูงขากางเกงนะ ก็เปียกเพราะว่ามันเป็นน้ำนะ พันพันขึ้นไป ไป เดี๋ยวเดินลุยไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรเนี่ย โอ้ย เปียกเองเนี่ยครับการทำคลิปแบบ สาหัส มากที่สุดนะครับ ผมไม่เคยมาแบบแบบนี้แล้วก็น้ำขึ้นเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ ดูเลยว่าจะมีปลาช่อนบ่เราจะลองตี ไม้แรก อ้าว ไปเลย เป็นแหลมสะพานของตัวสีเขียวนะ เดี๋ยวยองยองเลยนะ สายยอง ถ้าผมมีเขาก็ สียับๆออกไปนี่ น้ำขึ้นเยอะมาก เฮ้ยไปของอย่าของ เฮ้ยเอ็ดเป็ดเอ้ยอันนี้กูมันฟูเอ็นกูฟูอยู่กำลังฟู <laughs> ติดเลย โอ้ย ไอ้ห่า เอ็นฟูอยู่นะครับเมื่อกี้กำลังแก่เอ็นอยู่มันกัดเลย โอ้หลุด โอ้ยมึงก็เกินทิศ หลุดนะ โอ้ยกำลังแก่ฟูอยู่มันเสือกมากัด เฮ้ยแมงบง ไป หาเอ้ย เอ็นผมมันฟูอยู่นะเมื่อกี้มันกำลังแก่ฟูอยู่มันกัดไปเลย กัดไม่เกรงใจกูเลยน้อง เอาไหมสิ หยุดเข้าไป เรียบร้อย ไอ้ ไอ้ นี่มันได้อย่างนี้สิน้อง ตัวแรกนะครับ ตัวที่สองเฮ้ยตัวแรกหายไปนี่ตัวที่สองนะ ขึ้นมา ขึ้นมาหาพี่ มามาเห็ดบัตรประชาชนก่อนเดี๋ยวจิปล่อยอยู่ จ้า มาแล้วว้าว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวจะปล่อยอยู่นะ นี่ครับ เต็มคาราเบลนะ กบยางพรานอุดรนะครับตัวนี้เป็นรุ่นแบบ เฮ้ยหัวบุบวะ โดนอะไรมาวะเนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นกบยางแหลมสถานคลองนะครับ ถือว่าตัวใหญ่มากแล้วก็แบบใส่โล่เลยเท่าขาเลยนะ นี่คุณดูไว้ มันใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะปลดปลาแล้วจะปล่อยเธอไป ฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรนะมื้อนี้มีผลงานหนึ่งแต้มนะครับเอ้ยเฮียเก็บเป็นเฮียลง เฮ้ย มึงนี่มันร้ายกาจจริงๆ ขอโทษขออภัยนะโวคำหยาบในจังหน่อยนะ มันเป็นคอนเทนต์ <laughs> อ้าว นี่ ครับแต้มแรกของเราวันนี้นะครับสวยงามอ่ะ เราจะเห็นบัตรประชาชนให้มันแล้วก็ปล่อยมันไป แจ๋ว โหเมื่อกี้นี่นะพอดีแบบตีตัวหนึ่งหลุดไปนะ ตัวที่สองตามมาอีกนะนี่มีผลงานครับผมฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรนะเดี๋ยวห้องก็ปลดปลาแล้วก็ปล่อยมันไป นะครับ Let it go ปล่อยมันไปนะไป ชิชะ เอาคู่ไปละจานนี่ ไปแล้วไปดูกันต่อว่าจะมีผลงานอีกไหมนะครับลุย มา ไม่หยอดปอดเลยว่ะ สายย่อนะครับ เหยื่อย่อเลย <laughs> นี่ยี่ห้อย่อ นี่จะแข็งมากนะครับ ปวดปากที่มันแหลมๆมันต้องเอาครีมดึงออก บดสั้นกับแบบ เราสามารถเออ เอาแข้วของเรานี่กัดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าแข้วของเรามันใช้คอเกต เอาลุยกันเลย มาเบิ่งกันเลยว่าจะมีอีกไหม อืม น้ำนวลๆครับ โอ้ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ หนึ่งแต้มใหญ่มากนะ เฮ้ยนี่นี่นี่ไอช่อนไอช่อน ไอช่อนแน่ๆเพราะว่ามันขึ้นแบบซาๆเนาะ เฮ้ยอย่าของอย่าของที่โลก บ้าเอ้ย โอ้ยผักบุ้งลงเหลงยัดเป็ด น้ำกำลังลงอ่ะ อุ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โห กัดปลาหน่อยเต็มเลยว่ะ นี่เมื่อกี้นี้ซื้อเนี่ย เอ้ยปลาช่อนมาแล้ว นึกว่าบ่แม่น กัดควายมากนะครับ กัดเบามากตัวนี้ โอ้โหใส่โล่เลยวะ อ้าว คิปเปอร์ คิปเปอร์เดียน โอ้โห นี่ครับ ใหญ่มาก แต้มสองนะ โอ้กัดเบามาก น้ำมาเสือเลยว่าเป็นปลาช่อนกันนะ เอาเย็นเย็น เฮ้ย โอ้โหคิปเปอร์ว่างเลย หืม สุดเลยกระเทยบอกนะครับตัวนี้ โอ้โห นี่ ดูเลย ใหญ่มากนะครับ หืม สุดยอดเลย หืม เต็มคาราเบลเลยล่ะนี่ดูเลย เอ้ยโอ้โหสะบัดนี่ครับเรามาระวังน้ำนะครับถ้าเวลาแบบไปตกปลา สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือต้องมี gripper แล้วก็แบบ ครีมนะครับ ตัวใหญ่มาก โอ้โห อ้วนตับเลยดูหัวมัน ฝากผลงานผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรนะครับเดี๋ยวนี้โจพรานอุดรจะขอปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำงานละแก้ว โหเมื่อกี้นี่นะ นึกว่าว่าเป็นแบบปลาช่อนมากัดนะเพราะว่ามันกัดเบามากนะครับตอนแรกมันเป็นคลื่นออกมานะเป็นคลื่นออกมามันก็เลยแบบ ที่บอกว่าตีพอถึงสี่หาไม้ถ้ามันเป็นปลาช่อนมันจะกัดนะปรากฏว่าออกมากัดอีหลีนะครับเป็นปลาช่อนนะครับตัวนี้ประมาณใส่สองโลนะใส่สองบวกนะเดี๋ยวผมจะจีปลดปลาแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรนะครับตรงนี้โจพรานอุดรก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าต้องไปทำงานแล้วนะก่อนมาทำงานเราต้องออกมาจวดก่อนนะครับ ถือว่าตัวใหญ่มากประสบความสำเร็จวันนี้ สองแต้มนะครับแล้วก็หลุดไปหนึ่งแต้มนะน่าเสียดายมากที่ได้เห็นแบบสองแต้มนะ แก้วเลยไปเดี๋ยวจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะปล่อยแล้วก็ไปกันเลยครับผม สุดยอดมากนะครับตัวนี้เป็น แหลมสถานคลองนะครับกบยางพรานอุดรรุ่นแหลมสถานคลอง เอาอาปากสิล่ะ เดี๋ยวมึงเขียวดูมีจักเหลี่ยมเท่าไปเดี๋ยวนี้มากัดเหยื่อเนี่ย โอ้โหหลุดแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะปล่อยมันไป มือเนี่ยกูจะปล่อยมึงไป เดี๋ยวมือหน้ามึงต้องไปตามเพื่อนมึงมานะ มากัดเหยื่อกูไป อย่าดินแห้งเลยได้ส่งเปียก ไปเลยไอ้หนู สุดเลยกระเทยบอก แจ๋วครับผม